สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ วันนี้นะครับพาช้างสองเชือกนะครับมาอาบน้ำด้วยกันนะครับเอาถอย ถอยนอนลง นอนลงไป ครับก่อนจะเอาไปมัดนะครับเอาไปผูกอยู่ในบ้านนะครับทั้งสองเชือกครับวันนี้เรามีต้นกล้วยจาก หลวงพ่อนะครับ อ่าหลวงพ่อท่านเป็นคนเอามาให้นะครับวันนี้ อ่านอนลงนอนลง นอนลงแล้วพ่อใหญ่เลย นอนลง นี่นะครับ ถอยนอนลง โอ้ พ่อใหญ่เราเล่นสบายเลยนะครับ นี่ครับ เราอยู่ด้วยกันได้ครับเราไม่ต้อง ไปอะไรเขามากครับสองเชือกสบายๆครับ ครอบครัว ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ครับ นี่ครับพามาชมบรรยากาศนะครับช้างสองเชือกครับอาบน้ำด้วยกันนะครับ ลงสระด้วยกันนะครับ ออมทรัพย์ไม่กล้านอนเลยนะครับ มาเบนมาเบนมาถอย เบนถอยเว้ย ทรัพย์นอนลง อ่าออมทรัพย์นอนลงแล้วนะครับ นะครับก็พามาชมนะครับ อ่า นี่ครับพี่น้องครับ อ่าน้องสาวก็มุดว่ายมุดว่ายครับเอาตากบนสูงบน ตากบน ตากบนสูง นี่ครับ เป็นการชมแบบให้ชมแบบธรรมชาตินะครับ ก่อนจะเข้าหลักนะครับอาบน้ำให้ชื่นใจนะครับนี่ครับ ถอยพ่อใหญ่ถอย ถอยเร็วถอย ถอยดุนถอย ถอย ถอยเร็ว อ่ะถอย ต่างคนต่างตกใจครับ โอ้ดูพ่อใหญ่นะครับ ดูนะครับ โอ้ ต่างคนต่างเล่นนะครับ ต่างสนุกนะครับ ครับความสุขของช้างนะครับ ช้างจะถูกกันมากกับน้ำนะครับ เป็นสิ่งที่ อยู่ด้วยกันนะครับ ช้างกับน้ำจะช้างลงน้ำช้างจะร่าเริงนะครับมีความสุขดูนะครับดูน้องชมพู่เอาครับ อืม ดูเอาครับ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปกินกล้วยนะครับชมพู่วันนี้ก็จะมัดไว้บ้านนะครับ ครับ จะมัดข้างนอกสักวันสองวันแล้วก็มัดบ้านหนึ่งวัน สองวันนี้ครับ สลับกันไปนะครับชมพู่ถอยชมพู่ ชมพู่เอ้ยถอยเลยถอย นอนลงเลย พ่อใหญ่เรานิ่งมากเลยครับนิ่งดีมากนะครับ นี่ครับ ปล่อยเขาเล่นก่อนนะครับ นอนลง นอนลงไป ถอย นอนลงนอนลง นอนลงไป รวมทรัพย์นะครับรวมทรัพย์สวีทสาวแล้วนะครับ <laughs> อย่าทำน้องออมปะใหญ่เอ้ย ถอย ครับถอย หยอกนะครับหยอกนะครับออมทรัพย์รักน้องนะครับ โอ้ย แมบลงแมบลง อ่าแมบลง นอนลงพ่อใหญ่เลยแมบลง แมบลง แมบลงเลย แมบลง พ่อใหญ่บนสูงบนแมบลงเร็ว ตากบน อ่าตากบนสูง เอาตากบน เออตากบนสูง ตากบนสูงบน บนสูงบน นี่ครับ ครั้งแรกนะครับที่เราปล่อยเล่นน้ำด้วยกันนะครับ ตากบนสูง เดี๋ยวเราจะเรียกเขาขึ้นมาแล้วมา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  มาเลย มา มาเลย มา โอ้โอ้ มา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  มา มาทำมา มา มา มาเลยมา มาไปนะ มา มา เอา รอพ่อใหญ่ก่อนลูกเอา ชมพู่จะรีบกลับบ้านเลยมามาเท่ามา มา มาเลย มา อ่านี่พ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหเอา รอพ่อใหญ่ก่อน มาฮะมามา มา มา มาเลย เออ อ่ะเดี๋ยวเรารอชมที่บ้านเลยนะครับจะฟันเอาต้นกล้วยให้เขากินนะครับผม ฟันต้นกล้วยให้เขากินอยู่บ้านนะครับวันนี้ นี่ครับต้นกล้วยของเรานะครับ หลวงพ่อท่านเอามาให้นะครับอ่ะขอบคุณค่าแล้วชมพู่ ชมพู่สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะสวยๆย่อขาด้วย โอ้ทำไมถึง action อ่ะย่อขาสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆเลย ย่อขาด้วยเลยย่อขาดีๆเอา สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวยเลย เอาสวัสดีสวยๆนี่นะครับสาวน้อยของเราครับ ผมก็จะเป็นพ่อใหญ่นะครับ อืมพ่อใหญ่ก็กินแล้วครับผมนี่ครับต้นกล้วยนะครับ อันท่านเอามาแบ่งนะครับ เชือกละ ยี่สิบต้นนะครับ ทางออมทรัพย์แล้วก็ชมพู่ก็ได้สี่สิบต้นนะครับแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นสับปะรดนะครับ นี่ครับ ก็หลวงพ่อนะครับ ท่านเป็นคนขนมาให้เองครับ จากทางวัดทางไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้จักครับ ไม่ได้ถามไว้ครับผม นะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับที่เมตตาช้างนะครับ นะครับเมตตาช้างสงสารช้างนะครับ ช้างตกงานนะครับผม นี่ครับ ช้างของเราไม่มีรายได้เลยนะครับ ตกงานอยู่นี่หลายเดือนแล้วนะครับผม ปีปีแล้วครับปีหนึ่งเดือนแล้วครับนี่ครับ สาวสวยของเรา พ่อใหญ่ก็จะกิน ของชอบเลยนะครับต้นกล้วย กินตอนอากาศร้อนๆนี่ก็จะช่วยแก้ร้อนได้นะครับ อืมเดี๋ยวครับกินอย่างอารมณ์ดีนะครับ ว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากครับก็ ยังดีครับยังมีต้นกล้วยมาให้กินนะครับผม นี่ครับเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับช่วงเย็นๆนะครับผม หลังจากเราเอาออกมาจาก ที่พักกลางวันนะครับก็มามัดที่พักกลางคืนนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านของเราครับ ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ สาวน้อยเราชอบเลยนะครับต้นกล้วยนี่ กินเยอะๆชมพู่ ชมพู่ จ้าเลยบนสูง ดูนะครับ ให้ชมทั้งสองเชือกเลยนะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจช่องพรามซับน้องชมพู่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาให้ชมนะครับ อ่าก็ พาน้องชมพู่กับพ่อใหญ่นะครับ อาบน้ำด้วยกันนะครับ แล้วก็ มากินต้นกล้วยนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ